นะครับก็เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันที่วัดเขียนเขตนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสั่งสำรวจจุดเสี่ยงภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลังในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพลิงถูกรถชนตายอีกแล้วครับ
จากการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตข้าวเปลือก จี เอ พี ให้มีคุณภาพปลอดภัยต่อการบริโภค มักประสบปัญหาว่าโรงสีข้าวส่วนใหญ่นำข้าวเปลือก จี เอ พี ไปสีรวมกับข้าวทั่วไป ขณะที่โรงสีข้าวบางแห่งเองก็ยังไม่มีมาตรฐานกระบวนการผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงสีข้าวหรือ จี เอ็ม พี ทำให้ข้าวเปลือก จี เอ พี และความตั้งใจผลิตข้าวคุณภาพของเกษตรกรหายไปจากห่วงโซ่การผลิตข้าวปลอดภัยดังนั้นกรมการข้าวจึงสนับสนุนผู้ประกอบการโรงสีข้าวให้เข้าสู่ระบบการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานโรงสีข้าวตามมาตรฐานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยใช้หลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงสีข้าวหรือ จี เอ็ม พี ซึ่งข้าวเปลือกที่ได้รับการรับรอง จี เอ พี แล้วจะผ่านเข้าสู่กระบวนการผลิตของโรงสีข้าว จี เอ็ม พี ได้เป็นสินค้าข้าวคุณภาพที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย คิว ซึ่งจะช่วยยกระดับและพัฒนาโรงสีข้าวให้ได้มาตรฐานมีความสะอาดปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าสินค้า คิว เป็นสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยต่อทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมรวมถึงสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปจนถึงเกษตรกรผู้ผลิตได้
อยากเชิญชวนสหกรณ์ทุกโรงที่มีโรงสี และก็เอกชนทุกโรงที่มีโรงสีนะเข้าร่วมโครงการ จี เอ็ม พี เพื่อพัฒนาคุณภาพของข้าว และเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภคในการบริโภคข้าวที่ผ่านจากโรงสี จี เอ็ม พี ครับ
สนใจขอการรับรองมาตรฐานโรงสีข้าว จี เอ็ม พี และผลิตภัณฑ์ข้าว คิว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าว หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
ในแต่ละวันคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง เจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เจอกับคนมากมาย วันนี้ดีไลท์ใหม่มีอิมมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อทุกวันที่ดีของคุณ ดื่มดีไลท์ทุกวัน
ผมเสียจากความร้อนเหรอ ต้องเป็นมากกว่า conditioner ที่ย่าใช้อยู่ค่ะ Pantene three Minute Miracle
ซึมซาบล้ำลึกโปรวีสูตรช่วยฟื้นบำรุงผมเสียสะสมนาน สาม เดือนให้นุ่มสวยขึ้นใน สาม นาที
ช่วยให้ผมดูแข็งแรงและเปล่งประกายสู่ภายนอก ครีมนวด Pantene three Minute Miracle ไม่ว่าคุณจะเคยมีเดทแบบไหน
ปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า Hard World ดร Jeff
แต่ถ้าอยากได้เดทสมบูรณ์แบบสุดประทับใจพวกเขาจัดให้ได้
เรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจสำเร็จไปกันได้
ภารกิจต่อไปเริ่มเมื่อไหร่ บริษัทหุ้นนักรักไม่จำกัด แล้วความรักของคุณจะเป็นจริงได้ ติดตามรายละเอียดได้ใน โปรแกรมเด็ดภาคดึกทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลาตีสองสิบนาที อาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สนุกสนานประทับใจไปกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเยี่ยมกวาดรายได้ทั่วโลก เจ้าของรางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมปี